สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผมกับภารกิจส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับคันนี้ส่งจังหวัดนครปฐมนะครับคุณธินกรนะครับจองผ่านทางออนไลน์มานะครับรถนะฮะก็ไม่เดินทางมาดูด้วยตัวเองนะครับผมร้านก็ไม่เคยมานะครับเดี๋ยวจ่าเข้มทำคลิปรีวิวนะครับรถก่อนส่งมอบให้กับคุณธินกรนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับว่าซื้อรถไม่เห็นรถเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวตามมาดูกระจาเลยคันนี้เป็นเชฟ สองจุดห้า นะครับนะ แอล ที นะครับรหัสยกสูงนะฮะ แซด เซเว่น เอท นะครับคันนี้ก็มีแม็กมาหนึ่งชุดนะเป็น ดี สามสิบเจ็ด นะครับยางเดิมมากับรถครับผมไฟหน้านี่โคตรหล่อเลยฮะกระจังหน้าโครเมียมนะครับตัวนี้นะฮะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยโอเคนะฮะกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับแคปเปิดได้นะครับคันนี้นะฮะโอ้โหเนี่ยขึ้นลงสบายนะครับน็อตประตูต่างๆเดิมโรงงานไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับผมนะชุดคู่มือนะครับอยู่ครบนะพร้อมใช้งานนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับคันนี้ สี่หมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับผมนะคันนี้มีบัตบูทนะครับมีดิฟฟี่นะครับติดเพื่อความสวยงามนะครับใช้งานได้จริงนะจ๊ะเครื่องเล่นธรรมดานะครับเชื่อมบลูทูธได้หมดเลยนะครับเกียร์ธรรมดาหก speed แอร์แบ็กสองลูกนะกระจกอันนี้เพิ่งติดฟิล์ม <laughs> ตาข้างบอกว่ากระจกนะฮะเพิ่งติดฟิล์มให้เสร็จนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปกดมันนะอันนี้มันเป็นออโต้นะครับนะกุญแจเป็นรีโมทนะครับแบบนี้โอ้โห เฮ้ยท่อเดิมท่อเดิมนะครับ <laughs> นะนะนี่จัดทรงนะครับให้เรียบร้อยนี่มานะคันนี้ไม่มี liner นะครับเม็ดอาร์คสามจุดชัดเจน หนึ่ง สอง สามนะครับแบบนี้นะ โอ้โหนะเดี๋ยวมาดูนะครับแผ่นเพจ นะครับสำหรับรถเชฟครับนี่เลยนะ ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่มีห้ามซื้อขายนะจ๊ะน็อตทุกอย่างเดิมหมดนะครับนี่นะเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับเอกสารนะครับอยู่ในซองนะครับเดี๋ยวจะมีทีมส่งของเรานะบอกให้เซ็นนะจ๊ะมาห้องเครื่องยนต์นะครับอันนี้เดิมโรงงานครับฝาครอบเครื่องไม่มีนะได้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับคานหน้าเม็ดอาร์คสี่จุดชัดเจนนะครับสติกเกอร์มกอยู่ครบนะแบตเตอรี่ของใหม่นะครับเป็นไงล่ะนะ ของใหม่เลยจัดเลยนะครับทุกอย่างทำให้หมดแล้วนะครับผมก็นะครับขอบคุณนะครับคุณคุณกรนะที่ไว้วางใจเรานะให้เป็นลูกค้ากันนะครับนะก็ขอให้คุณลูกค้าเอารถไปใช้งานนะครับผมทำมาหากินค้าขายร่ำรวยเงินทองครับผมนะเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับจ่าเข้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ